อืมไก่
โอ้ยมีอาการแล้วอย่างเงี้ยมีอาการแน่นอน สวย โอ้โห
ไอ้ไอ้นู่น
โอ้สวยวัดทิ้งสวยมาดิเออเบรกคลายเบรกเล่นมันมั้ง เออ เออคลายเบรกเล่นมันไปไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนี่มั้ง โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไต
ฮะ
เกือบตกน้ำ
เดี๋ยวเล่นมันไปก่อนนะไปเล่นไปเลยเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องด่วนนะไม่มีอะไรในนี้โล่งเราเล่นกับมันได้ยาวๆ เลิกเล่นมันไปเลย นี่ แต้มแรกเป็นไงครับวันนี้
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวมันหลุด
ตลกแล้วไฟว่ะมาแล้วไฟเลยตลกทุกดีเลย แล้วต้องมีเรื่องให้เสี่ยวกันทุกรอบเลยปะเนี่ย
เปลี่ยนคันปั๊บเป็นไงล่ะมึง
ไม่ย้ายมันหมดแล้ว เพราะว่าสวิงเรามันอะไรนะ
โอ้โห
โอ้เกี่ยวโอ้เกี่ยวนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆว่ะ
อืมเล่นมันหมดมันหมดเลย
ฝั่งขวาขวา ขวาโชคดีขวาโชคดีกว่า
ลากมา
ให้มันขึ้นผิวน้ำนะเว้ย
ขึ้นมาลากลากขึ้นมาลากยกหัวมันขึ้นมา
ไม่เอาหัวดิเอาหางได้ไหม
ห่างไง เออให้ให้มันเล่นมันก่อน
เต็มที่เลยลูกพี่ หวานหวานเลยครับลูกพี่
ค่อยๆยกขึ้น หัวโมงนี่ไปที สลบแล้ว
เฮ้ยจะหลุดแล้วว่ะ เอาหัวเข้าเลยไหมจบจบไป
มาลากขึ้นมา
เอาหัวเข้าเลยปะจบจบไป
โอ้ยนักไฟ นักไฟ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยจะจะวาย ไปครับแบบเดิมนะ ชิวๆเลย นึกว่าไม่รอดแต่แล้วกูวันนี้เมื่อกี้นี้ใจหายวาบเป็นสโลนี่คือหัวใจจะวายอ่ะ เฮ้ย
ไม่โดน